วันนี้ผมจะเป็นนักสืบ ผมจะไปตามใคร แต่ที่แน่ผมจะอัปเกรดรถคันนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย และนี่ครับ นี่คือตัวจบของภารกิจนี้กับกล้อง เจ็ดสิบ ไม Dashcam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี ที่ทำให้ภารกิจนี้ต้องสำเร็จ ไปครับ เดี๋ยวเราเอาไปติดในรถกัน ปัญหาของการเป็นนักสืบคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาที่คุณต้องขับรถไปแล้วคุณต้องแอบอัดบันทึกภาพไปเนี่ยมันไม่สะดวกครับ แต่สิ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือนี่ครับ นี่คือกล้อง เจ็ดสิบ ไมตัวใหม่ที่เป็น โฟร์ เค แท้ๆ หมายความว่าถึงคุณจะต่อกล้องหลังเข้าไปบันทึกภาพด้วยพร้อมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องตัวนี้ยังบันทึกกล้องหน้าเป็น โฟร์ เค ครับ ไปบันทึกภาพดูว่าภาพจะคมชัดแค่ไหนนะครับ ข้อดีก็คือกล้องหลังเนี่ยก็จะเป็น Type C นะครับ ไฟที่เข้าไปเลี้ยงก็เป็น Type C แบบนี้ แล้วเราก็ยึดตัวกล้องเข้ากับรถได้เลย นี่คือภาพจากกล้องนะ นี่คือมุมหน้า กดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นมุมหลัง ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นมุมหน้าใหญ่ มุมหลังเล็ก มุมหลังใหญ่แล้วก็มุมหน้าเล็ก อ่ะ กดกลับมาอีกทีก็จะกลายเป็นกล้องหน้า มีแค่สี่ปุ่ม กดนี่คือปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็เลือกโหมดต่างๆ ของการทำงานได้เลย และไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาที่เราขับจากแสงน้อยไปเจอแสงมาก กลัวว่ากล้องจะจ้า เพราะเขาจะมีเทคโนโลยีปรับสมดุลภาพด้วยฮาร์ดแวร์ เอช ดี อาร์ ทำให้ภาพเนี่ยยังดูคมชัดอยู่ ส่วนถ้าเป็นนักสืบเวลาไหนก็ต้องพร้อมเสมอ ถ้าเป็นกลางคืนไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเขามีเทคโนโลยี Super Night Vision ที่เขาพัฒนาอัลกอริทึมใหม่บวกกับรูรับแสงกว้าง เอฟ หนึ่งจุดห้าห้า ทำให้ภาพกลางคืนเนี่ยสว่างและคมชัด เดี๋ยวผมนะฮะก็จะขับรถคันนี้แล้วก็บันทึกวิดีโอไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพของทะเบียนรถเป้าหมายของเราดูว่าทะเบียนเนี่ยจะคมชัดแค่ไหนทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ลองไปดูกันนะฮะ และไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหากว่าเราขับรถตามเป้าหมายแล้วเป้าหมายขับรถถอยมาชนเราเนี่ย ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีการบันทึกอัตโนมัตินะฮะเขาเนี่ยจะมีการ buffer วิดีโอไว้ก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์ สาม นาที และหลังจากเกิดเหตุการณ์เขาจะบันทึกอีก สามสิบ วินาทีใน Emergency Video File นะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์ตัวเนี้ยจะไม่ถูกบันทึกซ้ำด้วย และถ้าหากว่าเราเจอเป้าหมายเราอยากเก็บภาพเป้าหมายไว้ เราแค่สั่งงานด้วยเสียงได้แบบนี้นะครับ Take photo กล้องก็จะบันทึกภาพให้เราเองแบบนี้เลยครับ นอกจากนี้ตัวกล้องยังมีระบบ Parking Mode และยังรองรับ Micro เอส ดี สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ช่วยให้บันทึกได้ยาวนานมากขึ้น พร้อมกับ Wi-Fi App Control ที่มาพร้อมกับ Wi-Fi หก ในตัว ให้การเชื่อมต่อที่เร็วขึ้นและเสถียรกว่าเดิม ดูไฟล์ดาวน์โหลดวิดีโอ หรือปรับค่าแบบเรียลไทม์ได้ทันทีโดยผ่านแอป เจ็ดสิบ ไมล์ และยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เอ ดี เอ เอส Built-in จี พี เอส และตอนนี้ เจ็ดสิบ ไมล์เขามี โอ บี ดี ทู Hardware Kit ตัวนี้ที่จะเอาไฟจากตัว โอ บี ดี ของรถนะครับ แบบนี้เอาไปเลี้ยงกล้องได้ โดยที่เขาไม่ต้องเอาไฟจากตัวฟิวส์ทำให้คนที่แบบกลัวกังวลว่าเอาไฟจากช่องฟิวส์แล้วจะทำให้ประกันรถขาดก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อ และนี่ก็คือกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ Dashcam โฟร์ เค เอ แปดร้อย เอส อี รุ่นใหม่ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเพื่อนๆไปกดซื้อกันนะครับ